จ้า
แม่ผมอู้กับเมืองแม่ฟังออกกันเนี่ย
จ้าฟัง
ออกอะ
ฟังออก
ฟังออกเว้ย <laughs> ลูกเหนือมาครับ
<laughs>
เป็นคนเหนือเป็นคนเหนือ
เออ เออ แม่แม่ยังไปแอวไอ้เชียงใหม่เจ้า
เอ
เออ
อ๋อนี่ นี่อันนี้คนเหนือ แม่ตั้งในปุ้นมันมีอะไรอย่าง
เออ
ในบ่
ในในนู่นมีทะเลบัวแดงมีดอกบัว
อ่า
ดอกบัว เยอะๆได้ปลาด้วย
อ๋อมีป่าด้วยครับ
มี
มีอะไรฝากถึงเลดี้แนน
<laughs>
เลดี้แนนกับพี่ที่ว่าไง
ฮะ
บอกเหรอบอกเขาเหรอเลดี้แนน
เดี๋ยวรอ พี ซี เอ็กซ์ ข่าวออกเราจะมาอีกครั้งหนึ่ง
ที่นี่ที่ไหน
อุดรธานี
เราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
เนาะเอ้ยทะเลบัวแดง
ทะเล
ทะเลบัวแดง
บัวแดง
ทะเลที่สวยมาก
อ่า กุมภาวาปีถ้าทำทำโพสต์ประตูแก๊สอะจะเอา ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มาได้ไหม
รอ
จะเอามาก็
รอ รอ พี ซี เอ็กซ์ ขาวก่อน
เดี๋ยวตอนนี้เรารอ พี ซี เอ็กซ์ ขาวนะครับเนาะแล้วก็รอ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สีแดง เดี๋ยว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สีดำจะนำทริปเอง โอเคอ่ะเดี๋ยวจะพามาแอล เดี๋ยวยกมาบ่แผว นี่ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้นะครับ เราเดินทางมา ที่ไหนก็แม่ อุดรธานี เรามาอุดรธานี
อำเภอกุมภาวาปี
กุมภาวาปี อ่ะเรื่องของเรื่อง เดี๋ยวถ้ามาแล้วบอกไปไปจะอ่าเราบอกไปจะว่ามาบอกแผวของมะไอ้จะจะอู้เมืองกันเนอะฉะนั้น ไอ้จุดเนี่ยที่เขาจะไปเนี่ย แม่ป้าห้องอย่างเนี้ยตรงเนี้ย
ทะเลบัวแดง
ทะเลบัวแดง
โนนน้ำย้อย
อ่า วันนี้อยู่กับแม่เลยเขาต้องมาก่อนเขาเขาบอกว่าอุ้ยเดินทางมาแล้วไม่ขึ้นก็เหมือนมาไม่ถึงแม่ก็แม่
จ้ะ ได้จ้ะ
จัดเลยครับผมก็ใช้บริการนะครับผมใช้บริการเรือของแม่เลย แล้วก็เราจะเข้าไปวัดมันก็บอก
จ้ะ
อ่ะโอเคฉะนั้น
ไปวัด ดอนหลวง
ก่อนเดินทาง เออเดี๋ยวผมจะบอกฮึเรือแม่มีตังใดท่านที่ขี่เข้ามาจากถนนใหญ่นะครับ
อ่า จ้ะ
เนอะ
เออ
ท่านเลยมาเรื่อยๆเลยตรงเข้ามา ถ้าท่านเจอไอ้เข้ามาเลยเข้ามาเรื่อยๆ
ไปอีกเลยมาอีก
มาอยู่ตรงนี้อ่ะ
เออ
ท่านจำไว้
เออ
จำตัวนี้ไว้นะครับ คือท่านขี่เข้ามาเนี่ยครับ คือปากทางเข้าเขาจะบอกว่าทางลงเรือแม่งก็แม่
จ้ะ
ท่านตรงเข้ามาครับ ตรงเข้ามาเรื่อยๆมาถึงตรงนี้
มาเจอแม่อยู่นี่หรอก
เออ แม่อย่าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาใช้บริการแม่
เออ เออ
นะครับ วันนี้ต้อมกับชายดำเดินทางมาแล้ว
ต้นจานผู้ว่าปลูกอะค่ะ
อ่า เอาหมายหมายไว้ตรงนั้นเนาะ
จ้า
ฉะนั้นพี่น้องขับเข้ามาเรื่อยๆครับขับเข้ามาแล้วก็พี่น้องแลซ้ายไว้
มี มีธงสีส้ม
อ่าจะมีธงสีส้ม
ไอ้ตรงสีส้มนี่นะสำคัญ
เล็งเล็งธงสีส้มไว้
เออ
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนเขามาแอลเนอแม่เนอร์แล้วเขาบอกว่าตัวมาจากคลิปไอ้ต้อมกับชายดำแม่ก็ดูแลเพื่อนตัว
จ้า จ้า จ้า
นะครับผม
สบายเลยค่ะ
ได้เลยครับ
เออ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปใส่เราเราเราจะใส่เสื้อชูชีพก่อนเพื่อความสบายใจครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ชูชีพก่อน
จ้าเชิญเลยค่ะ จ้า
ครับเติมแล้วครับผมของแรง
เออ
ก่อนที่เราจะทำการเดินทาง เข้าไปดูความสวยงามด้านใน
ต้องมีน้ำมันพร้อม
โอเค ใส่ก่อนครับน้ำมันคนเหรอน้ำมันคนใส่ก่อนครับน้ำมันคนอะ
น้ำมันคนยังไม่มีเลย
<laughs> สำหรับพี่น้องนะครับที่เดินทางมาแอลเริ่มการเดินทางครับ อ๋อครับผม โอเคครับ เราจะเริ่มไปกันแล้วครับ ไป ไป
ไม่มีคลื่นมาสู้
ตอน อ่าตอนที่เราไปทะเลนี่คลื่นมันแรงอันนี้นั่งสบาย อ่ะ เดินทางมาจังหวัดอุดรธานีนะครับก็เป็นอีก หนึ่งสถานที่นะครับที่ ต้อมกระชายดำแนะนำพี่น้องเพื่อมาแอวนะครับ มาแล้วครับ หนองบัวแดง
ทะเล
กุมภาวาปี ว้าว สวยสด สวยไหมครับ
โดย
สวยนะ สำหรับพี่น้องนะครับที่เดินทางมา ที่ไหนนะจังหวัดไหนนะ
อุดรธานี
นี่นะครับนี่คือความสวยงาม ที่ว่าเลดี้คงชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ นี่ครับทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ เนี่ยเลดี้อูชอบเชียร์ ถือว่าสวยเลย
สวยมาก
หน้าเขาก็หน่อย ก็เนี่ย เดินทางมาอุดรใช่ไหม เดินทางมาอุดรก็อย่าพลาดนะครับ เป็นอีกหนึ่ง คือคือมันต้องมามันต้องมา วันนี้นะครับผมเอาเลดี้อูดนะครับมาดูทะเล บัวแดงที่กุมภาวาปีนะครับ ทุกๆครั้งที่ผมเดินทางมาและเจอที่สวยงามก็จะมีความในใจเสมอที่จะบอกว่า ผมรักเลดี้อูดครับ รักครับ
ได้อยู่อันนี้ได้อยู่อันนี้สวยอยู่โอเคอยู่
ผมรักเลดี้อูด อ๋อมีวัดครับมีวัดมีวัด วัดครับ เส้นทางที่เราเดินทางมานะครับผมผ่านทุ่งดอกสวยๆงามเนี่ยจุดทางจุดปลายทางของเราที่เราจะไปเนี่ยคือจะมีวัดอยู่นะครับซึ่งวัดเนี่ยครับจะอยู่กลางน้ำเลย ตรงนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปถามประวัติความเป็นมาว่าวัดนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง นะครับแล้วก็เส้นทางที่เข้ามาเนี่ยคือเข้ามาได้อย่างเดียวคือเส้นทางน้ำนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการตั้งลำเรือนะครับนะครับผมเดินทางมาสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ มา
ครับ
ผมจะผมจะอู้เมืองเนอะป้อฟังออกกันนี่
เอานี่ออกไหม
ผู้เมือง
อู้เมืองครับผมเป็นคนเหนือเป็นคนเจียงใหม่
ครับครับครับฟังได้อยู่
ได้อยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวนะครับเนาะเราเดินทางมาแล้วนะครับผมก็จะถือโอกาสนะครับเนาะถามประวัติไปเลย สวัสดีครับผมปอสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เดินทางมาลูกเจียงใหม่มาครับ
ครับ
มาแอววัดนี้ปอชื่อวัดอะไรครับปอ
วัดดอนหลวง
วัดดอนหลวง
ครับ
คือเส้นทางที่เข้ามาได้เนี่ยคือต้องมาทางน้ำอย่างเดียวเลย
ครับ
แม่งก็บอก
เพราะเกาะนี้มันอยู่กลางน้ำ
เออฮะ ประวัติวัดเปิ้ลนี่ไปแปะมาหลายปียังครับ นานหรือยังนี่
ไอ้ที่ที่เป็นมาสร้างเป็นวัดนี่ก็ว่าหลายปีแล้วแต่ว่าเกาะนี่ เกิดมาแต่ สิว่าเป็นพันๆปีอยู่
ป่อเกิดมาป่อเขาก็ตึงเห็นแล้วมั้งอ่ะ
เห็น
โอเคไปวันนี้โอกาสดี ที่สำคัญผมเจอพระนาคปกตัว พระประจำมาเกิดผมวันเสาร์ครับ โชคดีขนาด โอ้มีพญานาคตัวพี่น้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปไหว้พญานาค
ยางอ้อม ไปเรื่อยๆทายไปน้ำเรื่อยๆ
ได้เลยครับผม โอเคไป วันนี้ต้อมกระชายดำนะครับผมเดินทางมานะครับผมกุมภวาปี วันนี้จะพาพี่น้องมาแอวนะครับ อิส
หนองหานก็หนองหานกุมภวาปี
นี่ครับหนองหานกุมภวาปีโอเคเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปถ่ายทำคลิปวิดีโอสวยๆครับให้พี่น้องได้ดูนะครับ วันนี้ลมนะครับวันนี้มีลมก็บอกว่าต่างอุดรเนี่ยกำลังปีกมาหนาวเป็นว่าอาจารย์ นี่นะครับเลดี้มาตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าหนองหานกุมภวาปีครับ
เก็บความลับ
แป๊บหนึ่งจ้ะอ่าเลดี้ยืนหน่อยจ้า ดีก่อนนะคะเลดี้ค่ะโอเคครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปไปหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะพากันไป ไหว้พระนะครับเพราะว่า ตั้งใจเดินทางขึ้นมาแล้ว ที่สำคัญที่ผมเจอคืออะไรรู้ไหมครับ ปุ้นครับ อันดับแรกขอไปก่อนเลยก่อน
ได้
เดินตรงไปเลยครับ ที่ผมนะครับขอทางเจ้าที่ว่าพี่ผมขอธูปสิบหกดอกมันมันมีที่มา
พี่
คือทุกๆครั้งที่ผมเดินทางมาเนี่ย ผมจะมีเซนส์ของผมเลยว่า มันต้องมีอ่ะ มาเข้ามาครับผมคือผมจะรู้ของผมอ่ะ มาแล้วครับโอ้ป่อวันนี้ลูกมาไก่เนอะ วันนี้ลูกมาไก่ขนาดเลยวันนี้นะลูกลูกเจียงใหม่นะป่อเนอะ วันนี้ผมลูกเจียงใหม่มานะครับมาถึงผมต้องกระชายดำเดินทางจากเจียงใหม่มาเดินทางมาอุดร นะครับเนาะแล้วก็มาถึงที่กุมภวาปีนะครับข้ามมา เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมก็ เซนเอาเนาะตาแวบผมหันแวบแรกเลยผมงงแล้วแบบพ่อปู่ผมอยู่ตรงนี้ ถือโอกาสนะครับเนาะเดินทางลูกเจียงใหม่มาข้ามต้องข้ามนั่งเรือข้ามน้ำมาเพื่อขึ้นมาบนวัดนี้นะครับแล้วก็ สาธุสาธุองค์ปู่ฤาษีนรบรมโพธิตโนและองค์ปู่ฤาษีตลอดตน วันนี้ข้าพเจ้า โอมลือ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 นะมะปะทะจะพาทสานะโมพุทธายะมะอะโอสิวังภูมาติตังมานิมาลือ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 ปูนารอดมานิมาประสิทธิเม